คนคะอยู่ดีๆ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นค่ะ เกี่ยวกับช่อง YouTube ของพี่ พี่ตกใจมาก เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
อยากจะบอกว่าช่อง YouTube ของเราเนี่ย มีคนมาคอมเมนต์คลิปคลิปหนึ่งและเป็นคนที่พี่รู้สึกว่าตกใจที่สุดเลย เพราะเป็น เพราะเป็นเป็น
ดีกว่า ไม่มีเครื่องปั่นไฟ ตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟพอดีเลย
ติดตามมานานแบบ
อ้าวนี่มันพี่ทรงกฎสวัสดีพี่ทรงกฎ
นานโคตรอ่ะ คือแบบติดตามตั้งแต่ที่แบบไม่เคย
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
คลิปเลยคือแบบ
พี่เป็นอะไรมากไหมเนี่ย
คือแบบว่า
โอ้ยปวดหัวเลย
คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะอยากจะบอกว่า
วันนี้หนูเป็นโควิด หนูไปตรวจมา หนูเป็นเชื้อนิดหน่อยหมอบอกว่าให้มาปั่นไฟก่อน
ที่มันนานแล้ว
หมอไม่อยู่
ที่
หมอวันเนี้ยเขาว่ามาปั่นไฟเหมือนกัน
ที่ เราตกใจมากเลย
ฉันดูดวงให้หมอก่อน
เหมือนแบบชอบ
โอ้เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ดูดวงให้หมอนี่ไง
คือ ไม่รู้จะพูด เนี่ย
ดูดวงให้หมอ
คือ
ดูสิว่าหมอจะกดรับเราให้ไปหาหมอไหมอ๋อมาแล้วก็แกอุ๊ยฉันว่าอย่าเพิ่งเลยดีกว่า มันมีคนมาแล้ว อู้อู้อู้ใครอะใครอะ คนนี้เหรอพ่อแห่งนี้โอ้ว้าว มาสิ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 ว้าวมาสิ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 มันไล่ฉันเลย ป้านี่แน่ป้าไปเลยป้าไปสิ ป้า ป้า สับฉันจะวิ่งไปหาพี่ทรงกฎ สับแล้วเปลี่ยนป้าบแล้วเสียน ป้าบแล้วเหรียญลาบแล้วเสียน ไปเลยนี่วับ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 ตับไม่โกงนี่แน่ วับ ตุ๊ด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 